เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เวลา4 ทุ่มนะครับ เวลาหลับนอนของหลายๆคน แล้วก็มาอัดอะไรตอนนี้วะเนี่ยก็นะฮะเวลาอัดจะไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ก็เลยต้องมาอัดช่วงนี้แหละครับโคตรเทพโอเคสำหรับวันนี้นะฮะผมไม่ได้จะมาหัดเล่นตัวเปรตอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผมจะมารีวิว patch ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับวันที่ 21 ธันวาคม 2012 นะครับเฮ้ย2012 2015เอ้ย2000เท่าไหร่วะ2016ดิจิ๊บหายเวรหลงนี่มัน2016ป่าวะเดี๋ยวดูปฏิทินแป๊บ2016นี่มัน2012อะไรของกูเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการอัปเดตที่เพิ่งมีเข้ามานะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็คงจะเป็นวันที่ 22 นะครับซึ่งผมลงไปแล้วนะครับแต่ว่าวันที่ถ่ายนี่คือวันที่ 21 นะครับเรากูจะบอกเขาทำไมเนี่ยอันดับแรกต้องเกริ่นนำก่อนเลยนะครับว่าแผล พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย4 ทุ่มเนี่ยพูดดังก็ไม่ค่อยจะได้นะครับเดี๋ยวแม่ลุกขึ้นมาตีตูดเอาชิบหายนะครับสำหรับอันดับแรกนะครับเราต้องเกริ่นนำก่อนเลยครับว่ามันมีแชมเปี้ยนตัวใหม่มานั่นเองนะครับท่านผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นณตอนนี้นะครับหน้าเมนูเกมเห็นนี่ตัวนี้ไหมฮะ ใช่ครับมันคือตัวใหม่สำหรับตัวใหม่นะครับเปิดให้เล่นฟรีด้วยนะฮะใครที่แบบโคตรจะอับจนนะครับก็ หัดเล่นได้นะครับไม่เสียเงินนะฮะ ปกติแบบเวลามันมีตัวใหม่มานี่ขายโคตรแพงมันจะเอาตังค์ไปทำอะไรกันวะเดี๋ยวเราไปพูดถึง skill ก่อนเลยนะครับสำหรับ skill นะครับจะมีความคล้ายคลึงกับวิกเตอร์นะครับแล้วก็โซเยอร์76ใน Overwatch นะครับเดี๋ยวพูดแล้วจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวต้องไปเล่นกันให้ดูนะฮะหมายถึงแบบ training skill ไม่ใช่เล่นจริงนะสำหรับ Tyra นะครับการ์ด basic ที่ให้มานั้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงว่าเราไม่สามารถ ติด slow ไปมากกว่า 70% เหรอ ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันส่วนที่2นะครับส่วนที่2นะครับลด cooldown ของ Hunter Mark 3 วินะครับแล้วก็อันที่3เพิ่มกระสุน4นัด อันสุดท้ายนี่เพิ่มเลือด100นะครับแล้วก็อันนี้เพิ่ม damage Firebomb เหรอ 40% ไม่แน่ใจนะครับน่าจะตามนี้โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันที่ skill แรกก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ skill แรก Auto Rifle นะฮะมัน skill ตรงไหนวะเนี่ย Auto Rifle นะครับเป็นการคลิกยิงธรรมดานะครับทุกๆ 0.09 วินะครับสร้าง 120 damage ความเสียหายจะคล้ายๆกับวิกเตอร์นะฮะตัวนี้ นะครับ ยิงหัวก็ดอกละ180นะครับมาสังเกตกันใหม่นะฮะยิงตัวจะอยู่ที่120นะครับแต่ว่าถ้ายิงหัวนี่ก็จะ180นะฮะ ก็แรงพอสมควรนะครับคล้ายๆวิกเตอร์ โอเคส่วน skill ตัวคลิกขวานะครับ Nade Launcher นะฮะคือการยิงระเบิดออกไปนะครับ700 damage ความเสียหายนะครับความเสียหายโดยรอบแบบเล็กๆนะฮะพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับจะคล้ายๆกับโซเยอร์76ใน Overwatch นะครับดู หัวแตกลงเอ้ยงานนี้โคตรเทพบอกเลยครับตัวนี้ damage แรงมากนะฮะเรียกได้ว่าตัวนี้จัดว่าเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับผมนะครับคิดว่าน่าจะใช่ดูใหม่นะครับดูใหม่ หัวแตกเลยงานนี้ชิบหายเอ้ยโคตรเทพครับตัวนี้บอกเลย ยิ่งว่าเรียกได้ว่าแบบเดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยงงเรียกได้ว่าเวลาเข้ามาใกล้ตัว Tyra นี่โดนกระสุนอัดหน้าไปเต็มๆแน่นอนครับ700 damage เลยนะครับ โคตรแรงส่วน skill ต่อไปนะครับ Hunter's Mark skill ที่ basic loadout เขาลด cooldown มาให้ 3 วินะครับสำหรับ skill นี้จะ mark เป้าหมายไว้ 6 วินะครับแล้วก็เป้าหมายจะได้รับ damage แรงขึ้น 15%จากการโจมตีแบบ basic นะฮะก็คือการยิงกระสุนโง่ๆไปนี่เองนะครับ ตอนแรก 120 ถ้าเรากด mark ไว้ก็จะ 138 โคตรแรงเลยชิบหายมึงไม่ต้องสู้กับ Tyra แล้วแบบเนี้ยโคตรโกงเลยครับชิบหายแล้วลองล็อกสกาย ดิ
You cannot hide. Enemies are beauty never die.
โอเค ส่วน skill ตัว Q นะครับ Fire Bomb นะครับ จะเป็นการปาระเบิดออกไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็สร้างพื้นที่เผาไหม้กับเป้าหมายนะครับ 6 วินาทีนะครับ เรียกได้ว่าแบบโคตรแรง คือตอนเห็นภาพหลุดของตัวนี้ออกมานะครับ skill มันจะแรงไปไหนวะ เฟอร์นโดนี่แบบแป๊บเดียวตาย ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะครับ น่าจะใช่นะ โอเค เรามาดู160 160 160 160ยิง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 ตายเลยมึงเอ้ยเฟอร์นันโดเรียกว่า patch นี้ Tyra มาโคตรเต็มนะครับ ตัวแทงนี่อ้าวค้าง ตัวแทงน่าจะไม่ค่อยได้อยู่ยงคงกระพันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราปา Q ไปแล้วกด F ใส่จะเป็นไงวะ โอ้โหโคตรแรงมึง <laughs> เฟอร์โดแบบตายง่ายมากฮะ ถ้าไม่กลางโล่ชิบหายแล้วแบบนี้งานยากแทงแล้วฮะ ใครที่เล่นแบบแทงให้กับทีมนี่ ตายง่ายแน่เลยมึงเอ้ยงานนี้เจอ Tyra เข้าไป ส่วน skill ตัว E ของเขานะครับ หรือว่า Ultimate ของเขานะครับ Crossfire เพิ่ม 40 Attack Speed นะครับ แล้วก็ 40 Movement Speed นะครับ 4.5 วิ แล้วก็กระสุนนี่จะไม่จำกัดนะครับ โคตรเทพ เรามาดูกันว่ามันจะเทพขนาดไหนกันนะฮะ
Give them hell!
กระสุนยิงโคตรรัวเลยมึงเอ้ยงานนี้ตายห่ากันไม่หมด เอาไอ้นี่ไม่ตาย โอเค โคตรโกงครับบอกเลย ulti มันจะโกงไปใส่นี่ skill ตัว F ก็จัดว่าโกงแล้วนะครับ ulti ก็โกงนะครับ skill ตัว Q ก็โกงคลิกขวามันก็โกงมันโกงไม่ทุกอย่างเลยตัวนี้ แต่ skill ป้องกันตัวเองไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะฮะดูจากสภาพมีแต่ skill โจมตีล้วนๆ skill หนีนี่ไม่มีครับ ต้องวิ่งสดงดผ่อนอย่างเดียวนะครับ <laughs> จังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill ตัว F ใหม่นะครับระหว่างที่เรากด mark เป้าหมายไว้เนี่ยเวลา headshot จะยิง damage เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเรายิงปกติจะเข้าจากเดิม 120 เป็น 138 นะครับ headshot ปกติก็คือ 180 ถ้าเรากด F headshot น่าจะเป็น headshot ด้วยนะ headshot headshot พูดผิด 198 ตายโคตรง่าย ถ้ามันจะเทพขนาดนี้นะ Tyra
Careful, I bite back.
อย่างนี้ไม่ต้องจัดแล้วฮะ คลิปหัดเล่นต้องตัวนี้แหละครับ part หน้า เดี๋ยวขอไปหัดให้มันช่ำก่อนนะครับ สักหน่อยน่าจะดีโคตรแรงเคสซี่ตายไปในพริบตา double kill วันๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดจานติแล้วก็กดยิง ยิงก็วิ่งก็เร็ว ยิงก็เร็วชิบหายเอ้ยปาไฟก็แรงอีก แล้วก็ใน patch นี้นะครับ ได้เปลี่ยน visual ใหม่ของเคสซี่นะครับ คือจากเดิมที่นางใช้ธนูใช่ไหม ตอนนี้นางเปลี่ยนมาใช้เป็น crossbow แล้วนะครับ หรือว่าหน้าไม้นั่นเองนะครับ มันควรเปลี่ยนได้นานแล้วจริงๆธนูแบบ ยิงไม่ได้ง้างเลยครับ กดปุ๊บออกปั๊บโคตรเทพ โอเค ก็จะประมาณนี้
Help me.
แล้วก็ damage ถูกปรับลดลงจาก 700 เหลือ 650 ด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็โกงไปจริงๆนะสำหรับเคสซี่ ใครที่เล่นที่เทพนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เก็บแป๊บเดียวภายในพริบตา นอกนั้นสำหรับเคสซี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ส่วนแชมเปี้ยนตัวอื่นก็ปรับตามนี้เลยนะครับแอนดร็อกซัสเนี่ย skill ที่สะท้อน damage เนี่ยคือถ้าโดนความเสียหายแบบ จากระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ จะเป็นการกระจายความเสียหายไปรอบข้างแทนนะฮะไม่ได้ส่งไปทางตรงเหมือนกับเวลาเขายิงอัดหน้ามานะครับ แล้วก็ แก้ bug ด้วยนะฮะ เวลามันยกแขนเหรอไม่แน่ใจ ส่วนการยิงปกตินะครับเรเวลเลอร์ลด damage ลงจาก 620 เป็น 600 นะครับ ก็ถูก nerf ไปนะครับสำหรับแอนด็อกซัสส่วนเคสซี่ก็บอกไปแล้วนะฮะ crossbow ลด damage จาก 700 เหลือ 650 นะครับ ส่วนอีวีอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าในเกมมันยังเขียนว่า damage เพิ่มแรงขึ้นเวลาใช้ blink คือ 30%อยู่นะครับ แต่ว่าในเว็บเขียนเป็น 20%สำหรับกรูเวอร์นะฮะ เพิ่มเลือดจาก 2,700 กลายเป็น 3,000 นะครับ เรียกได้ว่าอึดขึ้นมาอึดใจหนึ่งนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ เพิ่ม damage จาก 350 เป็น 400 นะครับ มึงยังแรงไม่พออีกเลย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการปรับความเสียหายที่แบบว่า คือปกติเวลากรูเวอร์ปาไกลขึ้นใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ damage มันจะแรงขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะปรับเป็นแบบต่อให้ไกลแค่ไหน damage ก็ fix อยู่ที่ 400 อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดา ส่วนมอร์ดัมบ้านะครับน่าจะแก้ bug ของ skill กาวนะครับ คือ skill heal ของเขานั่นเองนะฮะ คือเมื่อก่อนน่าจะเกิดเฉพาะบาง map มั้งไม่แน่ใจ เพราะในนี้มันเขียนว่า some map ส่วนปิ๊บนะครับ เฮ้ย อันนี้มันน่าสนใจว่ะ เมื่อปิ๊บใช้ ulti นะครับ จะสามารถทะลุผ่านพวกโล่พวกอะไรได้แล้วนะฮะ โคตรเทพแบบตัวแท้งก็คงไม่ต้องทำมาหากินแล้วล่ะฮะ ส่วนชาลินนะครับ General นี่น่าจะแก้อะไรสักอย่างนะครับ ที่เกิดจากเอฟเฟกเวลาใช้ ability นะครับ แล้วก็ถ้า stun ของเขาเนี่ย ถ้าเวลาอีกฝ่ายโดน stun แล้วเนี่ย อีกฝ่ายจะกลายเป็น first person mode นะครับ ก็คือ จะเป็นเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ พูดติดขัด ส่วนสกายนะฮะ ปรับเลือดจาก 2,000 เหลือ 1,800 เท่า EV นะครับ ส่วน Poison Bolt นะครับ ถ้าเรายิง projectile ติดเข้าไปเนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 100%เหรอ ถ้าใช้นี่โคตรเทพเลยนะ ส่วน skill หายตัวของสกายนะครับ แก้ ทรงผมของสกายนะครับ เวลาใช้ stealth แล้วเนี่ย Visual Effect นั้นคือสีผมเธอจะเปลี่ยนไป ใช่ครับ เปลี่ยนเป็นแบบสีทุเรศมาก แล้วก็เพิ่ม tooltip เพื่อโชว์ เวลาเราหายตัวเนี่ย เราจะเห็นโบนัส Movement Speed นั่นเองนะครับ นินจานี่น่าจะเป็นการ์ดของ Loadout นะครับ Reduce Movement Speed Bonus ลดลง จากเดิมนี่คือ 15 30 45 60 ตามลำดับเลเวลที่เราอัพไว้ของการ์ดนะครับ เหลืออยู่แค่ 8 16 24 32 สกายที่เล่นสายนินจาก็คงจะวิ่งช้าลงเพราะว่า Movement Speed ที่ลดลงจากการ์ดนี่แหละฮะ แล้วก็ map นะครับ มีการอัปเดตใหม่ของจากัวฟอลนะครับ น้ำตกจากัวนั่นเองนะฮะ นี่เบยโคตรสวยงาม อร่ามตามากครับ ตามนี้เลยนะจะ โคตรเทพสวยนะครับ คิดว่าสวยกว่าเดิม ส่วนอัปเดตที่เหลือนะครับก็คือ skin 3 ตัวนะฮะ เข้ามาใหม่ของโฟโดหญิงแล้วก็วิกเตอร์นะครับ โคตรสวย ผมว่าเท่แต่โฟโด ตัวอื่นไม่เท่เท่าไหร่ ใครอยากได้ก็มาจัดที่ HRX Digital Loot Pack เลยนะครับ ราคา 600 คริสตัลนะครับ ซึ่ง ถือว่าแพงอยู่นะฮะ ใครรวยก็จัดไปเลยครับ จัดเต็ม โอเคสำหรับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากพูดเกี่ยวกับอัปเดตผิดพลาดไปยังไงนี่ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ากลางคืนด้วยนะครับ พูดได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ แล้วก็ศึกษาข้อมูลมาตะกี้เลยนะครับ โคตรเทพไหมล่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันฮะคลิปหน้า ไม่ว่าผมจะเล่นตัวอะไรหรือว่าเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับ ไว้เจอกันนะฮะ เปิดกล่องโชว์แป๊บเพื่อความเท่ กล่องฟรีด้วยชิบหายกล่อง up level เงินมาเต็มเลยมึงเอ้ยงานนี้ เฮ้ยมีสเปรย์อะไรวะเนี่ย โคตรเทพ ไม่รู้ครับ รับไปก่อน